เอาแล้ว ตื่นแล้ว อ้าเหยียบขาเขามาเด้อขวัญกุ๊กกิ๊ก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เอาแล้ว ตื่นแล้ว อ้าเหยียบขาเขามาเด้อขวัญกุ๊กกิ๊ก ไปเหยียบเท้าพี่ทำไม นักเลงตัวนี้ โอ้ เขาตกใจค่ะก็เลยวิ่งไปหาแม่ โอ้นักเลงนักเลงเหยียบขาพี่ โอ้ขอโทษเขาอะมาขอโทษพี่เลย มาขอโทษพี่เลยเหยียบขาพี่น่ะ <laughs> พี่ก็กำลังเล่นน้ำดีๆเลย โอ้ย กำลังเล่นด้วยสนุกเลยไปเหยียบขาพี่ทำไม อืม ช้างเด็กจะนิ่มนิ่มกว่าของพี่ปีอีกนะ
โอ้พี่ปีแบบนี้
<laughs> ไอ้เขาชอบรองเท้า อืมชอบเล่นรองเท้า อืม <laughs> พูดได้ยินเสียงพ่อ <laughs> ได้ยินเสียงพ่อวิ่งหาตามเสียง โอ้วิ่งหาตามเสียงเลย กาแฟเก็บบ่ล่ะกาแฟ น้องเหยียบขาน่ะเก็บบ่ เออหายงอนเขาแล้ว อืม
แล้วดูเท้าดูเท้าตัวเองเหยียบเท้าเขา
<laughs> คนละเบอร์อีก อืม อืมไปนอนอ้อนกันอยู่หน้าประตูอีก เล่นดินได้บ่นี่เล่นดินได้บ่นี่ อ้อนใหญ่เลยอ้อนใหญ่เลย ข้าวน้อยอ้อนใหญ่เลย ดูอีกนะให้อ้อนอีกนะ พี่กาแฟก็เดินอยู่นั่นแหละ <laughs> เดินกวนเขาอยู่อย่า เออ งอนละไปแล้วพี่กาแฟบอกเล่นอยู่ด้วยกันดีๆไปเหยียบเท้าพี่ได้ไง หนูไม่ได้ตั้งใจจ้า เขาวะ หนูกอดโต้เด้อมือเปื้อนแล้ว มือจับดินแล้วเปื้อนหมดแล้ว หนูจะไปไหน ฮะหนูจะไปไหน ว้าว
โอ้ถ้าเขาตื่นแล้ว
ไหนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วดูมาเฝ้าน้องนะคะ ไลกาแฟ กลัวพี่ๆเขาจะเอาน้องไปหรอ
ตกนั้นก็สี่โมงแล้ว
พี่ๆเขาไม่เอาน้องไปหรอก
น้องกาแฟโดนเหยียบเท้านะครับเข้าใกล้
<laughs> มาถูเสา โอ้ยไปนั่งเฝ้าน้องเลยเนาะ พี่ๆเขาไม่เอาไปหรอกรถมันเต็มแล้วเอาไปไม่ได้ เฝ้าน้องใหญ่เลย ได้เก็บบ่ขาน่ะ เก็บขาไหม ฮะ <laughs> ร้องจะเสียงหลงเลย
อ่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงพ่อ <laughs> พ่อบอกมาเด้อมาเด้อได้ยินเสียงพ่อ
ไปเข่าไปเข่า
อืม
ไปเข่าไปเข่า
ไหนอะเสียงอยู่ตรงไหนอะ
ไปเข่าเออ
เออได้ยินแต่เสียงไหนอะไหนอะ
ขั้นขาเลยหนัก ไปเข่าไปเข่า
ตาเหลียก ตาเหลียกแล้ว
ขั้นเสียงน้ำมันจะคันมันจะหาที่สุด ไอ้ อาจู อาถ่ายเลยจะดี
ถ่ายเลยจ้าหนูยืนให้ถ่ายรูปแล้วจ้า
สายปีนจ้าสายปีน
<laughs> สายปีนปีนไปปีนมาหนูก็ตีลังกาตึ้ม
มานี่มานี่ เนี่ยอยากไปเที่ยวนะพี่ครับปีนโคกอย่างเดียว อันนี้มานี่เลย คัน
มองหาคนเรียกเสียงพ่ออยู่ตรงไหน เสียงพ่ออยู่ตรงไหน
อันนี้
พ่ออยู่ไหน
ขั้นกำลังขั้นเราเปียกน้ำล้างมือเปียกน้ำปุ๊บคัน
นี่
นี่น้องใบข้าว
ถ้ามีกล้วย
ปวดจับมือเข้าปากเลยตัว
พ่อพ่อป้อนกล้วยครับ
โอ้ยจุ
อ่า
โอ้
อย่าช้าอย่าช้า
เขาแอบมองเราหรือเปล่า
แอบมองด้วย
สายตา
ตาเหลียกหน่อยตาเหลียกหน่อย
เฮ้ย
ไม่แอบมองเราแล้วเนี่ย
ดี
น่ารักจัง
ได้ ประมาณเจ็ดแปดเดือนนี่แหละไม่ก็ค่อยจะ
ถ้าสอนต้องสอนตั้งแต่ตอนนี้
ไอ้ฟันเลย นี่
นี่แอบมองแอบมอง
นี่ดูฟันกันเอาสูงสูง
ฟันยังเล็กอยู่เลย
ดูฟันบัวสูงบัวสูง เอาลิ้นมากัดนี่เคยมองเห็นฟันมั้ย
อยากอายคือพี่ปีได้นี่
สูงสูง
บ่กล้าอ้าปากนี่อยากอายคือพี่ปีได้นี่เห็นไหมครับขาวขาว
มันจะ
ขาวๆแบบ
ยังไม่เต็ม
ใช่ค่ะ
ตรง
ข้าง
ขาวขาวเล็กๆอยู่เลย
เพดาน
อันนั้นเพดาน
เหรอ
ตรงข้างๆอ่ะตรงข้าง
อยากอาย ขี้อายบ่ให้ดูฟันแน่ก็บ่ได้
ๆคือพี่ปีเลย
พี่ปีก็ขี้อาย
พี่ปีก็ขี้อายแบบนี้แหละ
ครับ
เวลาอ้าปากเขา
หนูจับงวง
จะ
อ่ะ
น่ารักมาก
อ่ะไอ้
ไอ้มีตาตานะ
อ่ะโชว์หน่อยโชว์ฟันหน่อย โชว์ฟันหน่อยเฮ้ย
แน่
นี่
<laughs> กันกูอีก
น้องน้องได้แล้ว
มือจับ
มาดูฟันหน่อยเร็ว
มือดันเอาเอามือดันเขานาน
เอาอาปากดูฟันหน่อย เอากล้วยหลอกมันมามา
คันขา
มา กำลังคัน
โดนน้ำไงโดนน้ำก็เลยคันเนี่ยเนี่ย
มามา
นี่หนูดูมันนอน
หาเพื่อนเล่นแล้วหาเพื่อนเล่นแล้ว
นุ่มนุ่ม
ถูจนใหม่จน อันนี้หมดละ
ไม่เหลี่ยมหมดแล้ว
อ่ะ
เอาเราไปปีนยังมองหันอ่ะ
อันไหนดูดูดู
ลิ้นเท้าลิ้น ลิ้นมัน
ลิ้นลิ้นเขา
ลิ้นเลยมองไม่เห็น
นั่นนั่นไงนั่นไงข้างบน
จะออก
เอาแลบลิ้นมาแลบลิ้นมา
ข้างๆนะ อ่ามันจะมองเห็นอยู่ด้านข้าง
แลบลิ้นมามันเหลี่ยม
เห็นในนี้ค่ะเขา
อ่ะนี่หลอดเล็กหน่อย
ไม่อ้าเยอะ
โอ้ย
รอเด็กหน่อยนี่รอยากกว่าผู้ใหญ่เด้อรอเด็กหน่อยนี่
แต่ว่าถ้าเขาโตสักหน่อยถ้ามันกินมันจะถึงจะ
ไปแล้วไปแล้ว
ที่รถเจ้านี่
แม่เมย์ไปแล้วแม่เมย์โอ้ยแม่เจนไปแล้ว หนูแม่เจนไปแล้วหนูจะไปด้วยไหมเออเออเดี๋ยวตอนบ่ายแม่เจนจะมาเดินด้วยเฮ้ยเฮ้ยเสียงรถ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงรถเฮ้ยเยอะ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  เยอะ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 
มา
มาสองคันนะคะ มาจากชลบุรี
มา มา
อ้าม แซ่บหลายเด้อ อร่อยจังเลย ขออีกหน่อยขออีกหน่อยตื่นขึ้นมาก็ได้กินเลย ดีนะที่ตื่นมารับแขกนี่ เออตื่นเองเลยนะคะตื่นมารับแขกเองเลย มัมมัม แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่จ้าตาเหลือกมันมัน
มา
อะลูกผู้ใดนี่อะลูกผู้ใดนี่เฮ้ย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 
มา
เฮ้ยจับแน่บ่ได้
มา
ลูกผู้ใดอ่ะลูกผู้ใดอ่ะ
มามา มา
ลูกไผอ่ะลูกพ่อใหญ่เสียมติ ฮะ จิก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 ยะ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 นู่นไปแล้วไปแล้ว ยะยะยะ ชุงจ้ะชุงจ้ะ ชุงจ้ะ นู่นอีกคันหนึ่งตามไปแล้วยะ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  น้องเจนบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นมาเดินด้วยจ้า ว่าสัน เดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่บ๊ายบายจ้า